นะพวงมาลัยก้านยกนะครับ
เฮ้ย ก้านไทเท
ก้านยก ก้านยกแล้วโคตรเท่ขาบอลมาเลยนะครับ นี่
สุดยอด
นะครับ คนดูจากคลิปนี้รับไปเลยส่วนลด
หนูอยากได้
อันนี้เว้ยมีคนนึงไม่รู้เขาจ้องจ้องมองมองรถอยู่วันดูแต่รถเนี่ยดูดิ ดูดิ เนี่ย นายทำไรอ่ะนายปัดจังอ่ะ
มันต้องมีไง
มึงมีสงสัยคันนี้เหรอ
เอาดิ
ชอบปะชอบปะ
ชอบเลยอ่ะ
ชอบมากเลยดีคันเนี้ย
ไปดูหลังอ่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหนมาดูมาดูมาดู
นี่เขาเรียก สามนิ้วสอดอ่ะ
ฮะ
สามนิ้วสอด
สาววิสอด
ฮะ
อะไรวะ ไหน
นี่ทรงกำลังมาสามนิ้วสอด
เฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยอยากได้มีเงินเปล่าเงินเปล่าถามก่อน
มีเงินผ่อนนะแต่เงินดาวยังไม่พร้อมเท่าไหร่
วันเนี้ยเดี๋ยวผมอ่ะจะพาไปเจอกูรู
ว่า
บางอยากรู้อะไรบางถามเขาเลยโอเคป่ะ
ได้เหรอ
ได้ดิคนนี้เขาตอบได้ตั้งแต่รถอย่างเงี้ยอย่ารถถังอ่ะ
จริงป่ะจริงแน่นอนแน่นอน
พ
ไป
ามาเจอคนนี้ดีกว่ามานี่มานี่ไปมานี่มานี่ไปทางนู้นทางนู้นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นอ้าว
อยู่นู่นเหรอ สวัสดีครับลูกพี่
ไม่เจอ
สวัสดีครับ
นี่พี่
อะไรนะฮะ
การ์ด
ทำไมเอ่ยวันนี้มีอะไร
ผมพาคนมาคนนึงแต่เขาทรงโกนะพี่ไหวเปล่า
ฮะ หนูอยากได้อีกแล้ว
หนูอยากได้
อยากได้รถลายบาง
นี่
อยากได้กระบะ
อ๋อแต่พอดีจะแนะนำหมูกระทะบางเนี่ย
หมูกระทะ
ใช่เรียบเลยบางเรื่องหมู
เขาเรื่องรถดิ
ออกเข้าเรื่องรถนะ
เรื่องรถดิ
ไหนคันไหนที่บางอยากได้
อันนี้บอกก่อนว่าบางอยากได้คันนี้พี่การ์ด
อ๋อ
ได้คันนี้เลย
คันนี้นี่เป็น Isuzu D-Max นะครับบาง
ขอติดไมค์ก่อน
1.9 L ปี 2016 แล้ว
2016
ถูกต้องนะครับ
เปลี่ยนโฉมไฟไหมพี่
เปลี่ยนแล้วครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าโครเมียมจริงๆตัวนี้ไม่ได้โครเมียมแต่เราแต่งให้เป็นโครเมียม
เป็นของแถม
ของแถมไปเลยครับล้อแม็กแบบโครเมียมลายแววเลย ขอบ18เท่ๆบางชอบปะ
แจ๋วดิ
แจ๋วนะมาดูมาดูมาดูนะครับตัวนี้เป็นขับเตี้ยนะบางนี่จัดทรงให้สวยๆนะครับรถคันนี้ไม่ได้แค่แต่งสวยอย่างเดียวยังบรรทุกของได้ด้วย
ลุกได้ด้วย
บรรทุกสับปะรด
เนี่ยสามนิ้วสอดเนี่ยนะ
บรรทุกได้นี่เราแบกสับปะรดมาทั้ง2ลูกเห็นไหม เอาไม่ใช่เหรอตีนไก่เหรอสับปะรดนะครับตัวนี้เป็น all new แล้วบางเนาะเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power แล้วนะครับ นี่
สุดยอด
และที่สำคัญของ Sumo Car นะบางเนาะเราใส่ใจทุกรายละเอียดแม้กระทั่งพื้นกระบะเราเก็บงานให้เนียบกริบ นะครับฝุ่นไม่มี ชอบไหมบาง
แจ๋วครับแจ๋ว
แจ๋วครับบางเนาะนะครับปีกนกของอากิระ นะคาร์บอนมาเลยนะครับบางผมจะพาบางไปรีวิวภายในรถที่สำคัญเลยตัว All New นี้นะบางเนาะจะบอกว่าขับเปิดได้เนาะมาพร้อมเบาะหนังนะครับภายในเบสนะพวงมาลัยก้านยกนะครับ
เฮ้ย ก้านไทเท
ก้านยก ก้านยกแล้วโคตรเท่มาคันเกียร์นี่รถเมย์สาย8เลย
สายแปด
<laughs> สาย8ไม่ใช่หรือบางจะบอกงั้นไม่ได้นะครับมีวัดบูธนะครับให้หนึ่งตัวไปเต็มๆนะครับตัวนี้เราจูนกล่องเซ็ตกล่องให้แล้วหนูอยากได้พี่ก็อยากได้พี่เอาใหม่เอาใหม่นะมึงตัดออก โอเค เป็นไง
เฮ้ย
สตาร์ทติดง่ายใช้ไดเกียวไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
บางลองนั่งดูว่าแอร์เย็นไหม หน้าจอนี่เจมสกรีนแล้ว
เจมสกรีน
คืออะไรอ่ะ
มันแปลว่าอะไรครับ
touch screen โหยไม่เคยร้องเพลงของค่าย
อ๋อ
RS เลยเหรอบางฟังเสียงนะ
เฮ้ยอย่างเหลาอ่ะ
เป็นไง
โคตรเจ๋ง
นะอันนี้แค่เบิ้ลธรรมดาอยากดูเบิ้ลแบบแซดนะ
มันตัดสับระเบิดนะ
ใช่ เฮ้ยบางช่วยกูด้วย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อรถแรง มันสั่นอยู่เลย ไอ้ตัดออกนะ
เฮ้ย
นี่ห้องเครื่องนะครับ header เดินให้นะครับจริงๆกองเนี่ยเป็น HK เราแถมให้แต่นี้ถอดก่อนนะครับยังไม่ได้ซื้อ
HKS
โอเคก็ไม่หรอกคือกองเนี่ยมันมีหลายสีนะครับเราจะให้ลูกค้าเลือกอยากได้สีอะไรเลือกได้ดิ
เลือกได้ใช่ไหม เอ้ย ขอเป็นไทเท
อะไรนะ
ไทเท
แย่มาอีกแล้ว
ย่าย่า
เป็นไงชอบไหมบาง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นะครับ โครงสร้างเนี่ยเราการันตีว่าเดิมๆหมดนะครับ ถ้าบางอยากออกคันนี้ผมบอกเลยว่าขายกัน 498,000 บาท
ลดหน่อยได้ไหมอ่ะ
นะ ลดหน่อยเหรอได้นะถ้าใครชอบนะครับทักบางมาเนาะเหลือ 469,000 บาทไปเลยฟรีดาว
จัดไป
เป็นไงล่ะหมูกระทะฟรี <laughs> ทำไมไม่จัดไปอ่ะฮะ อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
น้องไงก็ฝากกับ ISUZU D-Max คันนี้ด้วยแล้วกันนะใครสนใจกับรถคันนี้ติดต่อบังมีดได้เลยนะครับคนดูจากคลิปนี้รับไปเลยส่วนลด 30,000 บาทนะครับหรือติดต่อบังมีดมาโดยตรงนะเขาจะแนะนำรีวิวกับรถคันนี้แหละนะครับ
30,000
ISUZU D-Max นะครับ 1.9 L 2015 นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่ วันนี้ลาไปก่อนครับกับหนูอยากได้หนูอยากได้
อยากได้คันนี้ว่ะ
นี่หมูกระทะบัง
ไม่กิน
ร้านอร่อย
ทีนี้
นี่ร้านช้างหมูกระทะมันขายหมูหรือว่าขายช้างวะ อุ้ยขอชุดใหญ่ด้วยไปก่อนนะ